อรุณสวัสดิ์ทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปที่ชื่อว่าเดี๋ยวไปเที่ยวโคราชกันนะฮะซึ่งเราเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็ต้องไปรับชมกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมีช็อตเด็ดๆสี่ช็อต หรือไม่รู้ว่าจะมีช็อตเด็ดๆหรือเปล่าก็ เอาเป็นว่า มีนะฮะช็อตเด็ดๆแต่ว่าไม่รู้จะกี่ช็อต โอเคเดี๋ยวเราจะ ไป เที่ยวกันเลยนะฮะ ไป เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะคะโอเค เดี๋ยวเจอกันในตอนที่อาบน้ำเสร็จนะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะและตอนนี้ตอนนี้ข้างหลังมาอย่าไปดูเลย นะครับตอนนี้นะฮะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับซึ่งก็ อาบน้ำมานานมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามแม่กันเลยว่ามี mission อะไรบ้างนะครับนะที่ต้องทำวันนี้นะไปที่หนึ่งอะไรอะแม่
เนี่ยช่วยตากผ้า
ฮะ
ช่วยแม่ตากผ้าก่อนจะได้ไปเที่ยว ทำได้ไหม
เออ โอเค เออผ้าที่เราจะต้องไปตาก ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เอาเทียตัวไปแล้วกัน โอ้ยคือชุดนักเรียนที่จะมาตาก
ตากเสื้อนักเรียน
นะครับนะ
แล้วจะตาก
โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะมาตากเสื้อ ชุดนักเรียน ของผมกันเลยนะฮะ
ไม่ใช่ที่ไหน
อ่ะฝั่งไหนเนี่ย
ที่แม่ให้
นี่คือชุดนักเรียนนะฮะที่
เอา อ่ะให้แขวนครับ
นี่ฮะเดี๋ยว
สะบัดก่อนครับ
อ่ะสะบัด
เอาเร็วๆแขวน
อืม
ต้องกลับผ้าด้านนั้นออก
โอเคต้องกลับผ้าด้วยนะ อ่าแล้ว ตรงนี้ โอเค ด้วยความที่ผมไม่เคยตากผ้า เราเล่นฮะผมเคยตากผ้าอยู่ครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ตากบ่อย ซึ่งไม่รู้ว่ามันตากยังไงนะ ซึ่งคนที่ไม่รู้ว่ามันตากยังไงก็ก็ไม่รู้จริงๆอะทุกคนเอาเอาไปตากอะ เรียบร้อยตากเสร็จละไปแล้วบ๊ายบาย
เอา ตัวเดียวเหรอ
เล่นฮะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวผมจะทำอีกหลายๆตัวเลย
เอาเสื้อพ่อแล้วกัน
เสื้อพ่อ
กลับกลับ
ไม่บอกชื่อบริษัทแล้วกันนะ
กลับผ้าก่อนนะกลับผ้าก่อนนะ กลับด้านเอาข้างในออก
กลับผ้าแล้วกลับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เรากลับผ้าถูกปะ
อืม เอาข้างในออกมา
ซึ่งต้องเอาข้างในออกมาจริงๆแหละ ไม่บอกนะว่าชื่อบริษัทอะไร เดี๋ยวไปแห่ทำกันตาม ใส่อันนี้ โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะได้แล้ว
เอ้ยตากอะไรอย่างนั้น มันต้องตากให้สะบัดให้แขนมันออกมากลางๆอย่างนี้สิเนี่ยเห็นไหมจะรอดไหมภารกิจเนี้ย
อ้าวเหรอ
อ่ะ
จริงนะทุกคนไม่รอดแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้ตากบ่อยมากๆเลย ไม่ได้ตากบ่อย
อ่ะ ซ้อมซ้อมอีกตัวหนึ่งซ่อม
อีกตัว
หลังจากอันที่แล้วตากไป
ส้มนะฮะ อันนี้เป็นกันส้ม
กลับผ้าก่อน แล้วก็สะบัด
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมากลับผ้ากันเลย เจอแม่ด่าแล้วหนึ่ง
อืม
คลิปนี้ยาวอ่ะ นะ
เออก็ถึงบอกว่าทำให้เสร็จแล้วก็
โอเคแม่
ตัดทีเดียวเลย
โอเคแม่ด่ารอบสองแล้วนะ โอเคเดี๋ยว เราจะต้องเอาไม้แขวนเสื้อใช่ไหมแขวนเสื้อก็มีแค่อีกสองตัวเราก็ใช้ไม้แขวนเสื้อสีฟ้า
ตัดที่
ด้วยความที่ผมไม่ได้ตาก ผ้ามานานมากๆแล้ว
อ่าใส่
เป็นเป็นเดือนแล้วนะ
ให้ตรงกับแขน นี่จะต้องจัดให้มันพอนี้ด้วยสิ
เออ โอ้โห เอ้ย
อ่า
โอเค
อ่าพอละ
เรียบร้อยแล้วนะ mission แรกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู mission ที่สองกันต่อเลย ได้มีการเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะฮะแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเสื้อนี้แล้วนะฮะแล้วก็นี่คือกล้องส่องทางไกลนะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันแบบ ซื้อมาตอนไหนก็ยังลืมถ่ายคลิปนะฮะอันนี้ตอนจันทรุปราคาคลิปลอยกระทงเดี๋ยวมีลงให้นะฮะโอเคเดี๋ยว เรา ไปดูกันเลยเอ้ยเดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยอัน วิดีโอนี้เนี่ยวิดีโอเนี้ย ช็อตนี้เนี่ยเป็นถ่ายด้วย ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับนะ ทุกคนจะเชื่อไหม ไม่เชื่อหรอกทุกคนเพราะว่ามันถ่ายด้วย iPhone แปด แต่อันนี้จะไปปรับภาพเอานะฮะไปนะคะในตอนนี้เราก็มาถึงในรถแล้วซึ่งนานมากๆแล้วนะคะแต่ก็ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยมานานแล้วนะทุกคนนะเรามานานแล้วนะครับนะ
ดูก่อนพ่อ
<sighs> ตอนนี้เราถึงจังหวัดอะไรแล้วเนี่ยเราถึง เราก็ถึงลำลูกกาแล้วนะทุกคน นะเดี๋ยวมีภาพอินเสิร์ตให้เลยแล้วกันนะฮะโอเคไป ไข่ต้มรอนะฮะ เพื่อมันของกินประทังชีวิตรอไว้นะฮะ หายยัง ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราก็จะ แกะเปลือกไข่ อ่ะแกะได้แล้วเนี่ย นี่แกะได้เป็นเมือกเลย นี่
อยู่เนี่ยมันมันเข้าได้อีกทางหนึ่งไงเพราะว่ามันมีสองทางเข้า
เยื่อแล้วนะฮะ เป็นเมือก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 นะ
เหมือนในแรนโชซานวีอ่ะมันก็จะเข้าทางนี้แหละ
เนี่ยเป็นเมือกเมือกแล้วนะฮะทุกคนนะ
วอเตอร์มิลก็เข้าทางนี้เหมือนกัน
มันเด้งดึงมากๆเลยนะแต่มันเด้งดึงหน้าบีมากเลย ลองกินกัน
ไปยูเทิร์นกลับมา
โหแล้วคือไข่ของผมคือแบบมันอยู่ตรงเนี้ยไข่แดง กิน อร่อย
อืม โอเค กินประทังไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกไม่เกินสิบห้านาทีเราจะถึง ขามคาเฟ่ ซึ่งมีชาเขียวที่อร่อยที่สุด เอาไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเค หันมาก่อนไป
ได้มาถึงแล้วนะคะ ร้านก็จะรูปทรงเป็นอย่างนี้เลยก็ เนี่ยค่อนข้าง ที่จะสวยเลย ทีเดียวนะ นี่เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปชั้นบนกันเลยดีกว่า ชั้นบนเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะครับ ก็จะมาลองกินอันนี้กันเลยนะฮะโอ๊ย
สามนาทีจ้ะ อะไรอะ เควินเปิดเข้าไป
อันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลย
C H E V I N เขาใหญ่เควิน
โอเค อืม
C H E V
อืม
V เออ
อย่างอื่นต้องเลียช้อนนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ หรือเขาอ่านว่าชีวินก็ไม่รู้
เดี๋ยว
ทำไมมันถึงอ่านว่าเควินได้ปะ
เดี๋ยวตัดภาพตอนที่เรากินกันเลย โอเคนะครับ
เหลือมันเหลือแค่สองห้องนะป๊อปเออมันเหลือมันเหลือห้าห้อง
กินกัน
มันนอนด้วยกันปะไม่แยกมันเป็นบ้านบ้าน
อืม อร่อยมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพไปเสิร์ชให้ดูกันเลยไปะ
เอาไหมหรือจะเอาข้างบนเลย
นี่
ตอนเช้ามาเล่นได้
นะคะทุกคน เราเนี่ยจะมา
เราไปวิ่งกัน
เดี๋ยวเราจะมาเดินกันเลยนะ
อุ้ยวิ่งได้ป๊อปเนี่ย
อินเสิร์ตเนี่ยก็คือนี้นะทุกคน สวยมากเลยดูดิทุกคน
ไม่มีคน
สวยมากเลยทุกคน ดูดิ นี่ แล้วก็เดินมาถึงแล้วนะฮะเราจะไปที่ห้องของเรากันเลยนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสองร้อยปี ครับ เดินทางใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ก็ แลกกับการที่ เราจะได้มาเที่ยวนะ นี่นะฮะ
เกมสระว่ายน้ำ
ว้าวสระว่ายน้ำทุกคนดูดิสวยมากเลย
น้องเกมระวังลื่น
นะ
เกมเกมลงทางนู้น
ดีสวยมากเลย สวยมาก
แล้วทำไมต้องหอบอ่ะ
โอเคนะ
ถ้าเราอยากได้วิวก็เอาข้างบนแต่ว่าถ้าไม่งั้นเราก็พักข้างล่าง
เรากำลังจะเดินลง มาตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เรา ต้องเดินลง นี่วิวสวยมาก ถือว่าเป็นการ มาเที่ยวที่ดี นะฮะ ดีมากๆด้วย
ไม่เห็นได้เห็นวิวเลย
เอา ไม่เป็นไรนะครับไม่
ห้องแบบนี้นะเจี๊ยบหรือเราจะเอาข้างบน
ไม่ต้องสนใจหรอก
เข้าไปดูก่อนนะไม่ทันได้เห็นเลย
โอเคนะครับ ตัวนี้ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ
ชาบูมันกินได้ไหมครับ โอ้ยเตรียมสั่ง
โอ้ย
จริงเหรอ
จานสี
สั่งอันนี้มากินได้
อะไรอะไร
เลิศ
ว้าวจานสีเราอยู่ที่ จานสีหกนะทุกคน
ยังยัง
นี่เห็นปะลองขึ้นไปกันเลยนะฮะ อยากรู้มากเลยอะ ว้าวโอ้ โอ้ my god คนเราจะ เราจะอยู่ที่ห้องนี้ นี่สวยมากเลยทุกคนเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นนะนะครับเดี๋ยวเราจะไปพักห้องอื่นกันเพราะว่าห้องนี้มัน มันไม่มีวิวอ่ะมันไม่สวยเลย
อ่ะไปไปเดี๋ยว
เราเลยนะครับมันก็สวยแหละ แต่ว่าก็
น้าป๊อป
เดี๋ยวว่าจะไปพักตรงอื่นกันดีกว่าที่ต่อไป
น้าป๊อปโทรบอกเลยค่ะ
ที่ต่อไป
ตังเพิ่ม
ที่ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยนะ นะครับในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปตรงนั้นเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าปกคลิปนะ
ไม่เขาโทรจองให้แล้ว
อ่ะอันนี้เป็นภาพหน้าปกคลิปนะคะทุกคนก็จะเดินต่อเลยนะฮะ ซึ่งต้องใช้ ตรงนี้นะครับตอนเด็กๆผมเคยมาแล้วนะแต่ว่า ผมไม่รู้จริงๆว่า ผมมาตอนไหนอ่ะ ผมไม่รู้จริงๆอันนี้ต้องเดินขึ้นนะคือทางมันชัน คือทางมันชันต้องเดินขึ้น เดินค่อนข้างจะเหนื่อย โห อุ้ยสไลเดอร์ นั่นไงสไลเดอร์เดี๋ยวผมจะมาเล่นนะ ยังไม่ใช่เวลานะฮะที่จะมาเล่นสไลเดอร์ นะ โอเค เราขึ้นไปกันเลยนะ ทุกครั้งที่เราเข้าไม่เข้าใจการไม่ผิดที่เราจะโกรธแต่ผิดที่เราไม่ขอโทษกัน ว้าว ที่ดีนะฮะโอ้ยรถ
อืม
เขาเป็นปรัชญาที่ดี เดี๋ยวเราไปถ่ายอินเสิร์ตกันเลย ทุกคนสวยมากเลยในห้องเนี้ยดูดิ ว้าว เราจะเอาห้องนี้นะครับทุกคนเราจะเอาห้องนี้ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ วิวนะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะขยับออกมาเพื่อจะถ่ายเป็นเป็นเอ่ออะไรนะเป็นปกคลิปนะครับโอเค เช็คเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอาสดเสร็จสิ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมภารกิจหรืออะไรบ้างหรือว่าอะไรยังไงยังไงก็อาหารเย็นก็อาหารเย็นก็ เดี๋ยวไปถ่ายตอนเย็นอีกทีนึงแล้วก็ จบเลยโอเคนะครับ
ภารกิจที่หนึ่งสไลเดอร์มาดูกันว่าที่ทานจะเล่นสไลเดอร์
ว้าวนะครับเราเจอน้องแมวนี่ น่ารักมากๆเลยดูดิ น่ารักมากเลย เรามองเลียวของตัวเองอยู่ก็สวยพอกันหกวิวหกนะครับ
ภารกิจสำเร็จค่ะ เอาเลย
ถ่ายลงมาเลย
เขา
แล้วจะต้องถ่ายลงมาก่อน
เขาให้เอาขาช่วยนะเจี๊ยบ
มันไม่ไป มันไม่อยากจะไปเลยวะ
มา น้ำหนักเกิน
เจ๊มันไม่ไปอะลูก อะไรอะ
นอนไปนอนไว้นอนไว้
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะ นะครับโอ้ เกะยาก โอ้ย นี่นะครับนี่
ไม่มีแผนเรื่องการถ้าฝนืมันตกจะทำยังไง
อ ม อืม
ถ้าจัดถ้าจัด outdoor ขนาดนี้เนี่ยถ้าฝนตก
อร่อยมากนะ
มันต้องแบบมันต้องมีม่านม่านนะ
อืม อืมอืม อร่อยมากครับ
Emotional damage.
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับมาเจอกันวันต่อมานะครับเอาเลยครับสวัสดีครับ
อย่าให้แม่เข้าสิ